วันนี้มาชวนกินอาหารเช้าพี่น้อง วันนี้ว่างไว ก็เลยทำกับข้าวพี่น้อง มีแต่แห้งๆทั้งนั้นแหละอาหารวันนี้ เดี๋ยวให้ดูพี่น้องแต่แห้งแต่ก็โอเคมีประโยชน์นะคะพี่น้องเนี่ย ผัดฟักแก้วหรือผัดฟักทองนะคะพี่น้อง ป้ามกจะใส่ไข่ไปใบเดียว เพราะว่าจะกินไข่ดาวไปด้วยวันเนี้ย เนี่ยเขาเรียกว่าผัดฟักทองนะคะพี่น้อง หรือ ผัดฟักแก้วใส่ไข่เจ้าพี่น้องนะ ส่วนกินนะคะวันนี้ว่างนะพี่น้อง นี่มีอีกอย่างหนึ่งก็คือแห้งเหมือนกันพี่น้อง คือใส่น้ำมันงาพี่น้อง ผัดบรอกโคลี่นะคะพี่น้องกับเห็ดนิดหน่อยฮะแครอทนิดหน่อยพี่น้อง แห้งๆแต่ก็อร่อยนะพี่น้องเนี่ยแห้งๆแต่ก็อร่อยจ้า เพราะว่าผัดฟักทองใส่ไข่ใบเดียวเพราะว่าป้ามกจะเอามาแบบนี้พี่น้อง ใส่แม็กไปหน่อยหนึ่ง จะกินไข่ดาวด้วยอ่ะวันนี้พี่น้อง <laughs> จะกินไข่ดาวไปด้วยนะคะพี่น้อง เพราะเมื่อเช้าทำคลิปไปคลิปหนึ่งเนาะเพราะว่า จะมาคุยกับเพื่อนๆเรื่อง เออเขาเรียกว่าไปอะไรไปบ้านแดงเนาะ อยากจะถามเพื่อนๆนั่นแหละเนาะ ว่าเรามีอายุหรือว่าแก่แล้วอะไรเงี้ย เราก็ไม่เข้าใจบางอย่างนะว่า อืม ประเทศคุณไม่พร้อมใช้งานเกี่ยวหรือว่าเราไปเปิดอะไรผิดหรืออะไรผิดหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะพี่น้อง ก็อยากจะทำคลิปเป็นจริงเป็นจังอยากจะทำสักคลิปหนึ่งอะถามเพื่อนๆเนาะแต่ก็ยังไม่ได้ถามแต่ทำไปแล้วเมื่อเช้าเนี่ยทำไปหน่อยนึง นะคะพี่น้อง กินข้าวด้วยกันกันนะคะ มันมันบอกไม่ถูกนะเราทำอะไรเราตั้งใจแล้วแล้วก็มันมาเป็นแบบนี้มันมันมีความรู้สึกว่า มัน มันไม่สบายใจอะนะเราก็อยากจะทำได้อย่างเขาบ้างอะพี่น้อง เพื่อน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 พี่น้องก็มาดูคลิปนะก็มาชมคลิปอยู่นะคะพี่น้อง แต่เรามันทำไม่ได้ไม่ทราบว่ามันเกี่ยวกับอะไรอะเราไปทำอะไร แล้วตอนที่เราไปเปิดให้หลานเปิดให้อะพี่น้อง มันจะไม่ถูกตรงไหนหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบนะ อืมโอเคนะคะพี่น้องไม่ได้บ่นอะไรให้ฟังนะ <laughs> แต่ว่าก็อยากจะคุยกับพี่น้องบ้างนะเราต้องคุยบ้างถ้าเราไม่คุยแล้วเราจะไม่รู้เรื่องนะพี่น้องว่า ไอ้นู่นเป็นไอ้นี่ไอ้นี่เป็นไอ้นู่นยังไงเราจะไม่รู้เรื่องเลยนะคะพี่น้อง ปกติเราจะปกติป้าก็จะไม่ค่อยพูดกับใครให้ให้ใครฟังเนาะ ก็เลยแล้วก็คิดว่าถามเพื่อนๆดีกว่าน้องๆดีกว่าเนาะว่าน้องๆเขาทนน้องๆหลายท่านก็คงจะทราบดีนะคะพี่น้องเดี๋ยววันไหนวันสองวันนี้ป้ามกจะทำคลิปถามเพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะพี่น้อง โอเคบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายกินข้าวก่อนนะคะ